เว้าบ่ได้ เอา แล้วแล้วบาดนี้แกงบอน แกงป่า ป่ากับป่าคักป่าแหน่ บ่มีเนื้อมีหนังใส่จักแนว <laughs> บ่ได้ใส่หมูใส่ไก่สักอย่างดอก ใส่อันแต่ผักขาอย่างเดียวกับน้ำปลาแดก เอ้า ส่ำนี้ก็กินละ แกงเต็มหม้อ ตักออกมาหน่อยเดียวพอ กินคนเดียว กินจนใกล้สิอิ่มแล้ว มาแม่ ไผสิกินข้าว แกงบอน แกงบ่ได้ใส่หยังก็แซ่บคัก น้องคนกินข้าวแซ่บเนาะ มาเด้อพี่น้อง มากินอ่าง ข้าวเช้าข่อยเด้นี่ จักโมงละบุ กินข้าวเช้า สิอิ่มแล้ว <laughs> ฮอแต่คิดพ้อ แซ่บย้อนน้ำปลาแดกกับอันผักขา แกงปลา ปลาบ่ใส่หยัง บ่มี ที่บ่ได้ใส่นี่คือบ่มี <laughs> บ่แม่นบ่มักเด้ บ่มี ปกติก็มักใส่หนังเนาะ บ่ซั้นก็กากหมู นี่บ่มีหยัง ใส่แต่น้ำปลาแดก ผักขา บอนอยู่ทุ่งนานี่แหละ ผู้เฒ่าเป็นผู้ไปเก็บมา ไปตัดมาแล้วก็มาลอก นึ่งให้มันอันจืดแล้วจั่งเอามาแกง ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มัก เพิ่นว่ามันสิคัน แกงหลายเทื่อแล้วบ่คัน แซ่บอยู่ อิ่มแล้ว บ๊ายบาย ตักออกมาหน่อยเดียวพอ ตักมาหน่อยเดียวพอ กินผู้เดียว